การจัดการนวัตกรรมรับใช้สังคม ด้วยระบบสูบน้ำพลังงานทดแทน ในการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง โดยการขับเคลื่อนชุมชน พึ่งพาตนเอง โดยใช้นวัตกรช่างชุมชน ช่วยนำน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต ไม่รอขั้นวิกฤต รักชีวิต ต้องรักน้ำ พื้นที่ทางการเกษตรขององค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมือง มีจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า ไร่ แบ่งเป็นที่นา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ พื้นที่ไร่ แปดพันแปดร้อยหกสิบ ไร่ ไม้ผล หนึ่งร้อยสิบ ไร่ พืชอื่นๆ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไร่ และอื่นๆ จำนวน สี่สิบห้า ไร่ โดยทั้งหมดนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงประสบภัยแล้งจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ และจำนวนพื้นที่นี้มีพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซากโดยประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ไร่
ที่เราคุยคือว่า ผมเนี่ยจะทำให้กับ มาช่วยกันคุยกันก่อน จะได้ให้มัน นะแล้วก็ผันน้ำขึ้นมาข้างบนไปต่อท่อ แต่ท่อเนี่ยเดี๋ยวมาคุยอีกทีเรื่องว่า ชุมชนจะออกกันแล้วทำการมีส่วนร่วมของพี่บัวยังไง
สิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสอง แล้วก็หมู่สอง
ซึ่งปัญหาตอนนี้มันมีภัยแล้งอยู่เพราะดูดน้ำไม่ได้แล้วมันใช้น้ำมันใช่ไหม
ใช่ปกติเนี่ยชาวบ้านจะ
อ่า
อย่างที่เห็นนี่แหละครับเนี่ย ต้องใช้น้ำมันเป็นส่วนใหญ่ต้องใช้น้ำมัน
เนี่ยถ่ายรูปเนี่ยก่อนแล้วหลังเนี่ย
ทีนี้อัตราการใช้น้ำมันต่อไร่เนี่ยไร่หนึ่งก็ค่าใช้จ่ายประมาณ สามสี่ร้อย บาท
สามสี่ร้อยบาท
มันไม่คุ้มกับการทำการเกษตร ก็ต้อง วันนี้สถาบันวิจัยเนี่ยโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรกันเนี่ย
อืม
อินทวงศ์ที่ได้กรุณา
ครับ อ่า
นะครับพาทีมงาน
ครับ
มาศึกษามาเพื่อจะพัฒนา น้ำตรงเนี้ย
ครับ
โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย เราตอนนี้เราสูบน้ำจากลำน้ำยม
อ่าสูบมาแล้ว
ขึ้นไปซอยสี่ ระยะทางกำลังเดินไป
ความต้องการของชุมชนจะเน้นหลักไปที่
ที่ว่าน้ำก็ไหลแค่นี้เหรอ
ความต้องการน้ำเพื่อการเกษตรฤดูแล้ง ความต้องการแก้ปัญหา
ตามนี้แล้วนายก
ตามนี้แหละ
ภัยแล้ง
แล้วแล้วที่บอกว่าถ้า
โดยมีแหล่งน้ำต้นทุนทั้งหมด
ครับนี่แหละ
ถ้าเราจะ
สามแหล่งด้วยกัน คือ น้ำท่า หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตรต่อปี หนองฝางสามารถกักเก็บน้ำได้ประมาณ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตร และสระประจำไร่นากักเก็บน้ำได้ประมาณ แปดพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร
อ่าเราเดินมา
หมู่บ้านวังฟ่อน ตำบลหัวเมือง อำเภอสอง จังหวัดแพร่ เป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่ประสบปัญหาภัยแล้งกว่าหนึ่งพันห้าร้อยไร่
น้องแอนเป็นอะไรเป็น
ที่ผ่านมามีการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำในช่วงฤดูแล้ง ด้วยการทำหนังสือขอเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จากสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคเก้า และสำนักงานชลประทานจังหวัด ทำการสูบน้ำจากแม่น้ำยมเข้าสู่พื้นที่การเกษตรที่ประสบปัญหาภัยแล้ง โดยทางกลุ่มเกษตรกรเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเชื้อเพลิงโดยประมาณ แปดหมื่น บาทต่อฤดูกาล ซึ่งกระทบต่อรายจ่าย และทำให้รายได้ภาคเกษตรกรรมลดลง ทางทีมวิจัยจึงมีแนวคิดในการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เข้ามาช่วยเสริมเพื่อลดค่าใช้จ่ายในด้านเชื้อเพลิงในการสูบน้ำ และจะดำเนินงานร่วมกันกับนวัตกรช่างชุมชน เพื่อเป็นช่างที่มีส่วนร่วมในการทำหน้าที่ซ่อมบำรุง พัฒนา และต่อยอดไปยังแหล่งน้ำอื่นๆ โดยใช้หลัก สาม ไอ การร่วมกันคิดทำแบบหุ้นส่วน และใช้โมเดลนวัตกรช่างชุมชนตำบลนาอิน เข้ามาร่วมดำเนินโครงการในครั้งนี้ หลังจากโครงการนี้สำเร็จ ทางทีมวิจัยหวังเห็นสิ่งเปลี่ยนแปลง พื้นที่เกษตรกรรมกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ มีน้ำใช้ในการทำการเกษตร เติมน้ำลงสระต่างๆ เพื่ออุปโภค บริโภค การประมง ผักปลอดภัย และอื่นๆอีกมากมาย
หัวเมืองชุ่มน้ำ
โอเคแล้ว
เราต้องแก้ทุกมิติ
วันนี้เราดูแห้งแล้งไว้เดี๋ยว
อ่า
ผ่านไปเสร็จปุ๊บจะดูชุ่มชื้นยังไงนั่นนายกนะ